สวัสดีครับ วันนี้ได้พาทีมงาน OK Marble นะครับ มาที่หน้างานบ้านฮ่องลี่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ภารกิจในวันนี้ก็คือการต่อหินอ่อนนะครับ หินตัวนี้เป็นหินสแลบใหญ่นะครับ ขนาด 170 เซนยาว2เมตร96 เซนนะครับ เป็นหินอ่อน สาเหตุที่แตกเนื่องจากว่าการขนส่งจากกรุงเทพมาเชียงรายนะครับ เกิดการผิดพลาด เพราะว่าไม่ได้ตีลังไม้มา หินร้าวนะครับ ภารกิจคือทำการต่อหิน ให้กลับมาในสภาพเดิม ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ช่างก็ทำการเตรียมไม้อัดนะครับ2แผ่นตีโครงให้ได้ แล้วก็ดามเหล็กด้านหลัง วันนี้ก็ทำการไล่หาจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนที่หายไปทำการเรียงให้ ได้ตาม ลายเดิมนะครับ แล้วค่อยอัดกาว เป็นลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการ ไล่เอาหินแต่ละชิ้นมาต่อเรียงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาดูแต่ละชิ้นนะครับ ในการต่อหินแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเป็นลำดับไป ครับ ตอนนี้ก็ได้พาทีมงานนะครับ OK Marble มาซ่อมหินอ่อนนะครับ หินตัวนี้มาความยาวที่2เมตร90แล้วก็ยาวเมตร70นะครับ เป็นสแลบใหญ่เลย หินตัวนี้มันแตกจากขนส่งนะครับ แตกหักเป็นหลายชิ้นมาก ตอนนี้ก็ เอามาต่อนะครับ แล้วก็ใช้กาวต่อหิน ต่อให้เนียนที่สุด จากนั้นรอกาวแห้งก็ มาขัดหน้านะครับ ขัดหน้าด้วยใบขัดน้ำสโคปงานคือ ต่อให้ได้ขนาด ความยาว2เมตร แล้วก็หน้ากว้าง1เมตรนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเอาทำท็อปโต๊ะนะครับ ท็อปโต๊ะทำงาน ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ช่างก็กำลังขัดเบอร์หยาบอยู่นะครับผม เก็บหน้าหินให้เสมอกันก่อน ให้รอยต่อเสมอก่อน จากนั้นก็ค่อยๆ ไล่เบอร์ละเอียดไปนะครับทีละเบอร์ทีละเบอร์ต้องใช้ความใจเย็นๆนะครับค่อยๆขัดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ได้ขัด หน้าหิน เบอร์แรกนะครับเบอร์หยาบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการขัดเบอร์ที่2นะครับ ขัดให้หน้าหินเริ่มเงางาม ครับตอนนี้ก็ไล่มาเบอร์ที่3นะครับ เบอร์ที่3เบอร์ที่4แล้วนะครับเหลืออีกแค่ใบเดียวคือใบที่เงาที่สุดครับ เบอร์ละเอียดสุด ตอนนี้ก็ขัดทั่วหน้าหินเลยนะครับผมค่อยๆขัดไป เดี๋ยวหลังจากขัด จนทั่วทั้งแผ่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาให้ดูความสวยงามทั้งแผ่นอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้ช่างก็ได้ขัดหน้าหินครบทุกเบอร์แล้วนะครับก็กำลังให้ช่างเช็ดทำความสะอาด ก็รอให้แห้งสักพักนะครับแล้วก็ ดูหน้าหินอีกทีหนึ่ง ครับหากว่าไม่มีอะไร ไม่มีรอยขีดข่วนก็ทำการตัดนะครับให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด ยาว2 เมตรนะครับแล้วกว้าง1 เมตรนะครับเพื่อทำท็อปโต๊ะนะครับท็อปโต๊ะทำงาน รออีกสักพักนะครับผม ครับตอนนี้ ก็กำลังเช็ดอยู่ รอให้แห้งสนิทก่อนนะครับ ค่อยมาตัดเข้าไซส์ ครับหลังจากขัดหน้าหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังตัดขนาดนะครับยาว2 เมตรกว้าง 95 เซนนะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ ทำการตัดเลาะขอบ ทั้ง4ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ขนาดหิน ความยาว2 เมตรนะครับ หน้ากว้าง95 เซน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท็อปโต๊ะทำงาน โอเคครับ